มาถึงวัดบ้านแกแล้วนะครับ ปากทางเข้าซึ่ง หลายนาทีมากครับที่ยังไม่มีรถผ่านมาเลย แล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ
อืม
ขึ้นตรงไหนเลยข้างหน้าตรงตรงช่องตรงตรงกลาง
แต่เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
แล้วคนที่เจอนี่ก็เคยเจออะไรกันบ้างครับที่
ผม
นั่นอ่ะ
นักข่าวอะ
ถ่ายได้ไหมส่องส่องส่องไฟได้ปะ
มาห้าวันแล้วฮับเบิลทีวี
อืม
เอทีวีห้องเจ็ดองศามาถามว่าจริงไม่จริง
สองใจใคร
ผมก็พามาดูข้างล่างข้างบน
อืม
แล้วก็ผมก็พาดู เมื่อคืนเด็กสิงห์อะอยากมาเจออยากลองผมพามาลองไง
อืม
ก็เหลือวิ่งหนีเหลือเหลือผมเนี้ยนี่ทิ้งผมทิ้งคนเดียวเองเมื่อคืนเนี้ย แหกปากร้องหน้าซิบไก่ต้มเลยผมตั้งเดย์เมื่อคืนเนี้ย
อืม ขนาดนั้นเลยครับ
ทั้งคืนเลย
ตั้งเดย์เลยเหรอ
อ้าวผม
อืม
เห็นคนนุ่งขาวห่มขาวผู้ชายผ้หญิง
อืม อืมู อืม
นุ่งขาวขาวขาข้างซ้ายข้างหนึ่งผู้หญิง
อืมอืม
ผมเผาเมื่อปีที่แล้วเองเมื่อปีผ่านมาเนี่ยเมื่อตอนที่ปีเนี่ย
อืม อืม
ผมเป็นสัปเหร่อที่นี่
อืม
ผมพุ่งตรงไม่เกินไม่ไม่อายด้วยผมพุ่งตรง
อืม
เขาถามตรงผมพุ่งตรง บางทีก็แข่งว่า
แล้วตัวเราเองเคยเจออะไรไหม
ผมไม่เคยเจอจริงไม่เคยเจอทำมาไม่เคยเจอผมฝึกมาตั้งอายุสิบสองพ่อใหญ่ผมอายุแปดสิบแล้ว ตอนนี้ผมอายุยี่สิบเจ็ดทำมาตั้งอายุสิบสองทำมาเรื่อย ฝึกมาเรื่อย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอสักที แต่ว่า แต่ว่า หมอเจงเขามา มีเดือนพันที่หกเขามาถ่ายแล้วรายการแล้ว ทูบดำเทียนดำ คนเดียว เขาว่าเห็นคนนุ่งขาวขาวผมยาวชาย ก็มีจริงผมมองเห็นมีจริง
อืม
เห็นจริง
อ่าครับมีครับมีครับที่เขาพูดมีจริงผู้หญิงนุ่งขาวผมขาว ขาขาดข้างซ้ายมีจริงครับมีครับ
โอเค
อืม
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้
อืม
อ่ะนี่ จอมปลวกนี้อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใต้เมนเองครับ
ซึ่งผมไม่ฟังเนี่ย
เห็นไหมเออมันก็เหมือนรูปผู้หญิงจริงไงเนี่ยโหหลอนว่ะ
มันเหมือนหลอนเลยเหมือนหลอกมันหลอน
อืม โหนี่นี่ถ่ายมาวันไหนเนี่ย
วันนี้เมื่อกี้
เมื่อกี้เองเหรอ
โอ้เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
ก็เด็กก็เพิ่งมาก็มาถ่ายกันมา
กล้ากล้ากล้าเดินไปดูอีกไหมเนี่ย
เนี่ยคนเยอะเนี่ยกำลังทำพิธีกัน
พาไปดูหน่อยตรงไหนไป
ไปไป
ข้างหลัง
ก็ก็ลองดูเอา
ขนลุกเลยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะ
นี่ควันมันมันไม่ได้ควันบุหรี่
นี่ผมก็คนที่นี่นะ
ควันออกมาจากเมน
นี่อยู่ละแวก area นี้เลยนะเนี่ย
อ้าวนี่นี่เมนอยู่อย่างนี้แล้วไม่มีฟันนะไม่มีอะไรนะไม่ได้มีการเผาไม่มีการอะไรเลยนะ
เนี่ยเพิ่งถ่ายสดๆเลยอันนี้อันนี้ของพวกเราถ่ายเองนี่ชัวร์เลยเนี่ย เนี่ยถ่ายเมื่อกี้ควันออกมาเพียบเลย โอ้โห ที่นี่
ลองดู
อันนี้ของจริงครับนี่นะ
จอมปลวก
ช่างภาพอาชีพเลย
ลองดู
อันนี้เราถ่ายนี่
ลอง ไม่
ไม่ได้ควันแบบ
เราไม่ได้มาท้าไม่ได้มาอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ว่าคนที่นี่จะมาชวนท้ามาชวน
มันออกมาจากปลายเมนจริงเนี่ย
ไม่ได้มาท้าชวนถ่ายอะไรทั้งหมด
อาณาจักรเลยนะเนี่ย
ไม่รู้แต่ถ้าอยากจะถ่ายตรงไหน
ลองดู
เราจะพาให้
ครับไปครับไปเลยครับ
เขาทำพิธีอะไรขอเลขกันพี่ เลข ขอเลข ระวังแตก
นี่ เรามานี้เลย นี่ครับ ห้องแรกที่เรา
ต้องถอดรองเท้าไหม
เนี่ยเนี่ย เนี่ยหน้าพุทธหน้าพุทธหน้าพุทธ องศา หน้า
ไหว้ไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระก่อน
เนี่ยเมื่อคืนเด็กสิงห์ลองห้องนี้ วิ่งตามไปหมดผมวิ่งเรื่องเรื่องเนี่ย เนี่ยห้องห้องนี้ครับ
ห้องไหนนี่คือห้อง
นี่ห้องห้องเก็บของครับผม
ห้องอะไรนะ
ห้องเก็บของเก็บโลง
ของเก่าแก่ครับของเก่าแก่ครับ
เก็บของเก่าแก่ตั้งแต่สมัย
เนี่ย
ทุกอย่างอ่ะ
โรง โรงตั้งหลอกบน
โลงทองนี่
โรงทอง
เมื่อก่อน
นี่ครับของเก่าแก่ครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
หลายฝามีหมดเลย
เนี่ยครับ
ของที่เป็นของเก่าๆใช่ไหม
ครับผมเนี่ยทำบ้านเก่าครับพี่ครับ
นี่ทำ
เนี่ยทำบ้านเก่าครับผม
ขึ้นเทศ
เก่าแก่มากเลยครับ
ของน้ำแข็งของที่วัดนี้ก็คือว่าเราจะเก็บไว้อยู่ที่วัดนี้อยู่บนนี้
เด็กอยู่รีก็คือเนี้ยลองห้องเนี้ย วิ่งกลับแนบหมดเลยเรื่องของมึงเนี่ย
เมื่อวานเหรอ
ตากล้องทิ้งเลยทิ้งกล้องโอ้โหขึ้นมาเอากล้องเหรอ
เนี่ย
เนี่ยเลยครับเนี่ยครับ
นี่เนี่ยเป็นโรงทองนี่ไงนี่ไงก็คือว่าโรงทองเนี่ยมันจะ
หลอกกลางหลอกกลางหลอกครับกลางกลางหลอก
คือว่าไปลองไปลงเมื่อสมัยก่อนที่
เก่าแก่ครับ
เขาใช้ตั้งเวลานั้นเมื่อก่อนใช้ไม่ได้เป็นโรงเย็นใช่ไหม
อ่า
ชอบใส่ลง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยขวาขวางข้างเนี่ยขวางข้าง
ข้างอยู่นี่ อันนี้เป็นโรงทองโรงเก่า
โรงทองเก่าแก่มากครับ
ของที่วัดบ้านเราเลย
หลายสิบปี
หาไม่ได้เลยครับหาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้แล้วให้ใครก็
ไม่ได้เลย น้องเราลงครับลองอ้าวเราลงมาผมพามา
ก็ต้องเอามาเก็บไว้ที่เดิมอยู่ดีใช่ไหม
ก็ต้องเก็บไว้
จะเอาลอง
เดิมเดิม
หมายถึงว่าจะเอาลองไปทำอะไร เอาลองไปทำอะไร
เนี่ย เนี่ยเนี่ยด้วยครับ
ที่เดิมที่เก็บของเขาเลยเดิม
เก่าแก่เลยครับเก่าแก่แล้วเนี่ย
ที่เก็บของของเขาเดิมเลย
เก่าแก่ครับ
ลงจะตั้งถูก
ทางนี้หมด
มันจะต้องจะต้องมาลงทองที่นี่ลงกรอบนอกที่นี่ อันนี้อยู่มานานแล้วตั้งแต่สมัยสลาขึ้นใหม่ๆ
ผม
มีห้อง
คล้ายๆว่าผมยังไม่ยังผมยังไม่เกิดเลยว่ะผมไม่เกิดเลยว่ะ
เนี่ยทำมาฟังกระปู่ย่าตายายเล่ามาให้ฟัง
แล้วก็เชื่อมาไงว่า
แล้วเราก็
ทำตามวิธีวิธี
ก็ทำตามวิธี หนึ่งพัน
อ่า แล้ว
และอีกพันก็คือว่าเปลี่ยนเรื่องจากจากขึ้นจากสลามาเนี่ยเราจะต้องหาขึ้นมาใส่ละรถ
นะครับ
อย่างนี้มาตอนนี้แล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วใช้รถยนต์ไปจากบ้านมามาจ้างทำเผา
มันเสียงรถเสียงอะไรรถ
เราก็เออเป็นเสียงอะไรแต่ก็
โอ้ยว่าว่าร้อยเจ้าแล้วไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
ก็เลยเลี้ยงค้างคาอยู่
ข้างหลังนี่เป็นหลังเลยครับ
ยืนรอบ รอบอันนี้คืออะไร
เตาเมนเผาเมนเตาเผา
เตา
เตาเผาเตาเผา
ผมเป็นหมอนี่ครับ
อันนี้เตาเผา
แล้วปัจจุบันยังใช้เผา
เข้าใช้อยู่ครับใช้อยู่
ใช้ตลอดอ่ะ
ผมมีต้องทั้งหมด
เปิดเมนเนี่ย
ต้องทั้งหมดนะคนเดียว คนเดียว
มันต้องให้ของคนตายแล้วถึงจะเปิดได้แค่เวลาเผา
ครับผม
ใช้อยู่ โรงไหนใช้ไม่ได้
เนี่ยครับผม
เขา ใช้ได้ใช้ได้
ตอนเนี้ย พ่อเก่งเขา อ่าก็มันทิ้งหมดแล้วครับ เก่งเขารู้ว่าทำไมเขาไม่ได้เขาไม่ได้ผัดเขาไม่ได้ผัดหกไง เจน ผู้หญิงอะ ผัดหก เขามาคนเดียวครับเราคนเดียว เราเอง ผมพาเอง ผมก็พามาเอง
ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรครับ
เออพี่อย่างนี้อ่ะคุณพ่อจะที่มาจ้องที เมื่อคืนครับเมื่อคืนอ่ะเบิ้ลทีวีอ่ะถ่ายว่าเจอปู่ฤาษี ผมเจอเจอเจอ แต่ ห้อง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 โตจริง ห้องนะ ที่บอกมา เขายื่นหลังผมแล้วยื่นหลัง
อยู่หลังใคร
หลังผมเลย
ตอนไหน
นี่นะครับ
อ่า ของที่มีอะไรมีมีวิญญาณอยู่หลัง
เขาคิดว่ามาให้ลงเพราะมาบอยจะพาแขกมาดูเลย ตั้งแต่เช้าแล้วทั้งวันทั้งคืนห้าวัน
เรายังสามารถอยู่ต่อแป๊บนึงได้
ได้ได้ ผมบอกผมบอกแล้วผมบอกผมบอกผมบอกแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงก่อนก็ได้สักห้านาที
อ่าได้ผมบอกผมบอกผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกแล้วอะไร ผมอ่ะอยู่ห้าวันห้าคืนเลยผมมาทั้งวันทั้งคืนมาทั้งวันกลับที่คืนวันกลับที่คืนวัน ทั้งคืนได้หนึ่งวัน เพราะแขกมาบ่อยแขกมาเยอะทุกวันเลย อีกหนึ่งมาเลยก็แขกมาไม่ได้นะ นี่ครับ
ที่ว่าเราที่เอาผ้าคลุมไว้เนี่ยเพราะว่า
การลบที่
ที่แล้วนะ
กวาดยากกวาดยาก
ยากยาก
อะไร ของมีทำงานเลย ทำงานอะไรของไม่ฝากเลย
เดี๋ยวจะดูแลพระครับ
แล้วแต่ ผมพูดตามแบบว่า ผมรู้มาเจอกับตัวเงี้ย
จับมือนะบอก ถ้าสมมุติว่า นะครับ ถ้าสมมติว่าในในณณสถานที่นี้ถ้ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่จริง ขอให้พวกผมที่กำลังจะมองลอดใต้หว่างขา ขอให้พบเห็นวิญญาณ ปรากฏต่อสายตา ปรากฏต่อกล้องวิดีโอ หรือปรากฏต่อ กล้องถ่ายภาพ หรือทำอย่างไรก็ได้ให้เรารู้ว่าท่านมีอยู่จริง เรากำลังจะลงแล้วนะครับ
โอเค
พร้อมยังครับ
พร้อมครับพร้อม
ไปหนึ่งสองสาม ถ้าท่านมีอยู่จริง ขอให้มีเสียงก็ได้ ให้เห็นภาพก็ได้ ปรากฏตัวตนขึ้นมาก็ได้
เมามาก มันโวยวายโวยวาย
ใส่เสื้อกลับด้าน ใส่เสื้อกลับด้าน นะ เอาพอแล้วกันไปแล้ว
เฮ้ย
อ่ะเฮ้ย
ก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าณที่นี้มีวิญญาณของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีต่างๆก็ขอให้ปรากฏตัวให้เราเห็นตอนที่ ก้มมองลอดหว่างขาด้วยนะครับ
มายัง
โอเค หนึ่งสอง อันนี้ไม่น่าต้องใช้แฟลช อืม มึงถ่ายมันเป็นหน้าผู้หญิงวะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่มันถ้าถ่ายแล้วมันก็ดูเหมือนอยู่นะ
ขายขายไม่แต่งไม่อะไร
อืม
มึงเอาไปดูเลเวลไปดู
ดู อี สิบ กันเลยดีกว่า
มีมีล็อกอินสคริปต์อยู่ปะเนี่ยตอนเนี้ย
มีอยู่
ไปเอาไปตั้ง
ไม่ไม่แล้วถ้าเกิดเรามองขึ้นไปแล้วเขาจะชะโงกหน้ามา
ไม่มีดูแล้ว คิดอยู่
ถ่าย
เนี่ย
คิดอยู่
มาเจอ
สัมภาษณ์ตรงเนี้ยแหละ
เจอควันแปลกๆครั้งแรกก็เลยจะลอง ถ่าย
แต่มันยังมีควันอยู่ไหมเมื่อกี้รูปๆก่อนนะนี่
ไม่มีอ่ะณมุมเดียวกันก็ไม่เจอนะ
อ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
มีแค่เศษ
มีมีจตุคาม
ดูหน่อย
เศษฝุ่นของจตุคามแน่ๆ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อยเนี่ยเนี่ยดูรูปดิ
หมายถึงรูปที่มีควันใช่ไหม
ไม่ไม่รูปที่เอาที่รูปปกติเมื่อกี้ มันก็ถ่ายเราไม่เจออะไรแล้วนี่
ตอนนี้ไม่เจอครับไม่ไม่ไม่เจออะไร
เดี๋ยวดิ ไม่มีอะไร
ไม่มี
อันนี้มีแค่จตุคามนิดหน่อย
นิดหน่อยฝุ่นจากไอ้เนี่ย
อืม ไหนเอารูปรูปนั้นมาดูนะ
โอเค นี่ไง ไอเนี่ยน่าแปลกเพราะว่า ช็อตเดียวกันก่อนหน้าไม่มีอะไรแต่
อืม
อืม
เออน่าแปลกนะ นี่คือก่อนหน้าไม่กี่ไม่น่าจะถึงสองวินาที แล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็เหมือนมีควันออกมาจากเมรุ ซึ่งผมว่าแปลก ซึ่งณตรงนี้มันไม่มีควันอะไรเลยอืม แล้วควันก็มีจุดเริ่มต้นคล้ายๆว่าจะอยู่ตรงปลายเมรุซะด้วย
คือเราก็ถ่ายติดกันด้วยนะ ใช่ไหมถ่ายติดติดกันนะอ่า
อุตส่าห์มาแล้วยังถ่ายได้ภาพนี้ก็ก็น่าจะคุ้มแล้ว แต่แปลกดีว่ะ ภาพนี้ยอมรับว่าแปลก